Hello สวัสดีค่ะ Now I am in บ้านคำยาง สกลนคร province ตอนนี้อยู่ที่บ้านคำยาง จังหวัดสกลนครนะคะ province province คือจังหวัดนะคะ สกลนครก็เป็นชื่อของจังหวัดเนาะ บ้านคำยางก็ทับศัพท์เลยค่ะ ก็คือเป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านคำยางนะ อยู่ในจังหวัดสกลนคร
It's windy here นะคะ ที่เนี่ยมีลมแรงมากนะคะ โอเค วันนี้จะเอาความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
มาให้นะคะ
คือคำว่า eraser กับ rubber นะ หลายคนงงเลยว่าสรุปจะใช้ยังไงคำว่ายางลบ จะใช้ rubber หรือ eraser ดีนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งสองแหละ อย่าไปคิดเยอะนะ ถ้าจะแยกความต่างจริงๆ eraser ก็คือจะเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากกว่า rubber เนาะ เพราะว่าเป็นอังกฤษแบบอเมริกาก็คือเป็น U S English นะคะ เป็นอังกฤษแบบเวอร์ชั่นสไตล์ของฝั่งอเมริกานะคะ ส่วน rubber เป็น U K English นะคะ เป็นอังกฤษสไตล์อังกฤษเป็น United Kingdom เนาะมีกี่ประเทศก็ไปดูเอานะว่า United Kingdom เนี่ยมีประเทศใดบ้าง ส่วนไหนบ้างที่เป็น United Kingdom หรือย่อเป็น ยู เค นะคะ ไม่ว่าจะ eraser หรือ rubber เนาะ มันคือยางลบเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกันเลย อย่าไปคิดเยอะนะ ถ้าเกิดเราพูด rubber ไปแล้วมีคนไม่เข้าใจ เขาไม่เคยใช้ rubber ในความหมายของอายางลบ เราก็เปิดเน็ตเอาภาพให้ดู หรือพูด eraser ซ้ำก็ได้ ถ้าเรารู้เมื่อดูคลิปนี้แล้วรู้ว่า eraser ยางลบ rubber ก็ยางลบแต่ eraser เป็น U S English แต่ rubber คือ U K English นะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็น eraser หรือ rubber ก็สามารถใช้ในความหมายของคำว่ายางลบนะคะ แล้วที่มาที่ไปมันคือยังไง eraser มาจากไหน erase เนี่ย ถ้าเอา ser ออก r ออก มันจะแปลว่า ลบเป็นการกระทำเป็น verb นะ เป็นการกระทำคือการลบ อ่ะพอเราใช้หลักภาษาเติม er เข้าไปเป็น suffix ทำให้คำกริยานี้เป็นคำนามนะ ก็จะเป็น eraser เป็นผู้ลบผู้ทำการลบก็คือยางลบนั่นแหละนะคะ ส่วน rubber ทำไมมันถึงเอามาใช้ในกรณีของยางลบได้นะคะ ก็ยางลบมันเป็นยางๆใช่ไหมเอ่อ U K English ก็เลยเอาคำว่า rubber เนี่ยมาใช้ในกรณีที่เป็นยางลบได้ด้วยนะคะ แต่จริงๆอ่ะคำว่า rubber เนี่ยมันจะมีความหมายวงกว้างคือยางนะคะ โอเค จบสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอไปฟินกับบรรยากาศต่อ บ๊ายบาย